สบายดีแหม่นอนเลยเนาะมื้อนั้นเนาะ ไปไปเลาะบุญอยู่บ่ ไม่ได้ไปเลยมื้อนะฮะ เออเอาเคนเสียแม็กแต่ดนเนาะ สิไปสุดรถละกาสิเมื่อ เอา ปึ๊บ เอา
กินบ่ไข่ฮะ
เอาไว้อันนั้นเด้อแก้วอันนั้นเด้อเอาไว้กินฮะ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆไปเลย ปีใหม่เนี่ยสิจัดงานอยู่เฮือนบ่หรือว่าจังใด
อยู่เฮือนอยู่เฮือน
เออ
กินบ่ปีใหม่
พังเบิ่งอาจสิไป
สิไปหลินน้ำเด้อส่วนแน่
เจียวนะทุกคนพยักได้ก็สั่งได้เด้อขายเป็นโลเป็นกระปุกเป็นหยัง ปิ้งไก่เจ๊ขาวกับประมาณนี้ทุกคน มาอุดหนุนในเด้อมีตัวใหญ่ๆมีตัวใหญ่ๆ แชทยังบอยเดเดดาเดเดดาเดเด สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้จ้ะ ตื่นแต่เช้ามาเผาห่านเนาะทุกคนเนาะ ปิ้งไก่ก็กำลังแบบว่าสุกเหลืองเหลืองทุกคน เขาโขกกับแต่แซ่บแต่แซ่บทุกคน อันตัวใหญ่นี่เท่าใดก็ สามพันห้าสิบมันมีมันประมาณจะกอดนะ น้ำตาลสด นี่คือบุคคลโบราณเนาะ ข้าวเม่าโคนข้าวเม่า ข้าวเม่าเขียว มาแล้ว ป้าคือเซ็กซี่เถอะลูก สบายดีสิไปใส่
ไปดี
คือมาแต่เช้าเถอะ
ไปสาโพน
จะไปทัดโพน
แม่แล้วก็จะพาไป
ไปขอพรใช่ปะ
ไปอะไรไปสูบรถเอ้ยมัน
เออ ลืมไปนะพอเราไปสูบสุดรถแฟนนั่นน่ะเสียแม็กเด็กคือมาเปิดประตูให้เน่เบิ้งไปไปเห็นหน้า เฮ้ย สบายดีแหม่นอนเลยเนาะมื้อนั้นเนาะ ไปไปเลาะบุญอยู่บ่ ไม่ได้ไปเลยมื้อนะฮะ เออเอาเคนเสียแม็กแต่ดนเนาะ สิไปสุดรถละกาสิเมื่อ คือมาก็ตื่นแต่เช้าแท้ ฮะ เออ
มีบ่อยู่สวรรค์
ฮะ
ผู้
เป็นจังกะ
ไปซื้อผู้ บังผู้นะ
บางผู้มีสบแถวนี้
จักเด้
คันสวรรค์พูดแล้วบางผู้เซโนบ่มีดอกแม่เกิด
ไปซื้อสั่งมาแตะเวียงเขาบ่ส่งวัน
เขาบ่ส่งมันนั่นนั่นเด้
ซื้อล้านห้าเขาบ่ส่ง
ฮะ
เขาบ่อยากหับประกันเวียง
สิซื้อไปเฮ็ดหยัง
จะไปจูดปีใหม่แล้ว
กินข้าวดาวอยู่ไสเอ่ยปี
เออ
เขาดาวนะ
นี้
เขาดาวบ่จักเด้ยังบ่ฮู้ว่าสิลงปักเซเบิ่งก่อน ว่าสิลงไปปักเซเพิ่นเอาน้ำให้อันนี้ใช้แก้วมาให้แน่ สิมาไปเลยหรือกินข้าวก่อนบ่
เพิ่นสิไปเลยเพิ่นสิไปหลอกซื้อผู้
เออ
ซื้อหมม่วงไงได้ม่วงอีก
เอา
พัน
ปึ๊บ
สิบพัน
เอา
กินบ่ไข่ฮะ
เอาไว้อันนั้นเด้อแก้วอันนั้นเด้อเอาไว้กินฮะ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆไปเลย ปีใหม่ไงสิจัดงานอยู่เฮือนบ่หรือว่าจังใด
อยู่เฮือนอยู่เฮือน
เออ
กินบ่ปีใหม่
พังเบิ่งอาจสิไป
สิไปหลินน้ำเด้อส่วนแน่
แนวว่า
อ่าคือเซ็กซี่ทำไมนี่ฮะ
สะพอนส่วนเด้อสิไปหลินน้ำ
เพิ่นก็มาเอาอันนั้นมาให้
ไป อ่าปีใหม่บ่บ่ไปกินได้ซื้อไข่กิน
อยู่ใส่
อันนี้ได้เพื่อน
คันจะ พังเบิ่งพังเบิ่งมาโทรสวนเด้อสิไป
หน่อยกะสิจัดอยู่สิกิน มื้ออ่าเขาดาวก็สิ
โอเค
กินประมาณมื้อวันคืนกูแหละ
สิไปเลยสบะ คือผ้าวแท้ ปะ
เพิ่นว่ามันก็บ่อันเพื่อสูตรโหลดเพื่อ
เออเพื่อสูตรรถเพื่อยังอีกเนาะแม่น
ไปผูก
โอเคโอเค
ไปซื้อผูกทำไม
กะนั่นแหละก็จะกลับไปแล้วสิไปรีดน้ำ ไปโทรหาการโอเค เลยเนาะ ล่างรถใหม่จะบ่เจอได้นี่ฮะ โอเคขอบใจหลายๆเด้อเด้อ เพิ่นมาเอาอันนั้นมาให้
มากระเดาปลากระเดา
ผักกระเดานะผักกระเดาทุกคน มันลวกใหม่นี่ นางก็เก็บมาให้เมื่อวานนี่ และอาย
มีแต่สะพอนลงมาหกใดกะ
เจ ปกติขณะไปเฮือนเท้ายังบ่อ่อนนั่น เจจินดา ตั้งงามนะแต่เศร้า เจียวนะทุกคนพยักได้ก็สั่งเลยเด้อขายเป็นโลเป็นกระปุกเป็นอย่างคันสมมติว่าไปกินไก่นี่ก็เฮ็ดซีนเป็นอะไรก็ได้เนาะ ซีนแบบว่าไปกินดนๆหั่นนะแต่ว่า เขาเอิ้นหยังก็บ่ให้หยังก็ บ่ให้ลมเข้าหั่นนะ หลายมื้อสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งว่า ส่วนผสมหยังแน่ เพราะน้องสาวเป็นคนตำเด้ เสียงรถ นะทุกคนกับยามเช้ายังบ่มีคน ปิ้งไก่เจ๊ขาวกับประมาณนี้ทุกคน มาอุดหนุนในเด้อมีตัวใหญ่ๆมีตัวใหญ่ๆ ปิ้งไก่บอ เอาอย่าง ตัวนี้แสนห้า โดย แสนสี่แสนสามแสนสาว
เป็นอย่าง
บ่ได้เป็นอย่างสบายดีแหละสบายด
ไปีดี
ไปโรงเรียนมามาแต่เหตุอย่างเบิ้งเบิ้ง
มาแต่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 
จะไปโรงเรียนอยู่บ่
ไป
เออไปเหรอซื้อหยังซื้อหยัง
ที่
เจ้าซื้อหยัง
สวัสดี สวัสดี
ฟอร์ตี้ อันนี้เล
เวลา
เบลล่าผู้ใดเป็นเอื้อยเอาเอาตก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 แป๊บนึงผู้เอาอาหารก่อนเออ เฮียนเฮียนอ่านกอไก่เบิ่งกอไก่เด้
กอไก่
เอาบ่เงินไปซื้อขนมเงินฮะ
เอา
เอาคนละเท่าใด
เอาคนละเท่าใดบ่ฮู้
ฮะเอาคนเท่าใด Ford
ที่ฟัง
สิบพันอ๋อเบลเอาเท่าใด
ที่พัน
สิบพันซื้อหยังซื้อหยังสิซื้อหยัง
ขนมเงิน
จักหน่อยปู่สิซื้อให้ซื้อขนมหยัง
ที่เงินรอ
อ่าซื้อช็อกโกแลตนะบีบบีบนะ เออ มื่อนี้กินแล้วข้าวไปโรงเรียนเรียนยังเน่ว้าลำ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 ละ
ที่เงินตัว เรียนกอไก่
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเอาประจับประจับจังหน่อยตู้แตกตู้แตกตู้แตก
ก็เรียนอย่าง
อันนี้คือร้านเจ๊ขาวทุกคนนะ ซื้อฟอร์ตี้กับเบลล่า ร้องเพลงได้บ่
ได้
อ่ะร้องเพลงให้ปู่ฟังเบิงเพลงยังก็ได้จะมักร้องเพลงยัง
เพลง ที่เพลงยังว่า ต้องต้องแบบ
ฮะทรงยังแบดแชทยังบอยบ่อ่ะร้อง
หนึ่งสองเลย
หนึ่ง
ต้องแบบ ให้เป็นว่าเจอ
ลองไม้ลองไม้ทรงยังแบดแชทยังบอยเรเตนะเรเรแบบบา
บอดแม่
นะขอบใจเด้อเอาไปไว้เอาไว้เอาไว้เก็บไปก่อนเก็บไว้
บอด
จังหน่อยจังหน่อยปู่พาซื้อไปซื้อขนมเด้อถังเงินมาก่อนเงินมาแล้ว
ยัง
ยังเนาะ บ่ได้ดื้อ
งาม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 
เป็นหยังคือเรียกในนั้นฮะ ฮะ
มัดผมให้ฟอด นี่นี่
แล้วก็ให้ Ford วะ
ฟังนี่
เฮ็ดจังไดโอ้ยมื้อนี้มันลิ้นกับหลานทุกคนเนาะ มันจะบอกเลขบอกบ่หนาววะ
ก็
อ่ะเมื่อกี้นี่คืออยู่อยู่ห้างคือมานั่งพากันนั่งอยู่ที่ ฮะ
มาทางมัน
มา Ford วะ อัพ ที่บอกเลขหยังมันนี่เลขสองหยัง
เด็กนางค่ะ
ฮะเลขหยัง
เอ๊ะ
สบายดีรับสบายดีเด้เฮ็ดไปสิสบายดีเด้อ
เลขช่อง
Ford เด้อฝากเนื้อฝากตัวเด้อสินุ้ย อืม สบายดี
สวัสดี
อ่ะอย่าพับมาพี่อ่าใส่เสื้อใส่เสื้อเอา Ford ไปใส่
ไม่ใช่เสื้อ
เอาก็ใส่แขนให้มันเลย นะมันมืดมืดทุกคนเจ๊ขาวเฮ็ดคิ้วใหม่เป็นยังไงเฮ็ดคิ้วใหม่บ่แม่นเฮ็ดคิ้วใหม่ไปลบรอยสักคิ้วใหม่มันก็สีขาวๆแบบนี้แหละอัปเดตใหม่เพราะว่าไปเฮ็ดมาเมื่อวานเนี่ยมันนี่ก็ปกติแหละเริ่มมันนั่นแหละเนาะ อากาศหนาวหนาวอยู่ลาว มันนี่ก็หนาวหนาวนะเบลเนาะ เบลสิร้องเพลงหยังจะสิรีวิวหยังมันเนี่ย อ่ะบรีวิวอ่ะปกติคือรีวิวมันรีวิวคิ้วปูไว้เฮ็ดมาจากมือแล้วว่าจะโดนน้ำได้แล้วบ่ไปสิ มา มานั่งไปมานั่งไป มารีวิวคิ้วปูเบิ่ง ฮะ มารีวิวรีวิวคิ้วปูอ่ะไปเฮ็ดคลินิกดาบอนบิวตี้มาสิเอารีวิวใหม่หนึ่งสองสาม เนาะมันดีกะเบลกับสิมารีวิวคิ้วปูไปเฮ็ดมาใหม่เดี๋ยวสิ
จากมือ
ได้ซองมือแล้วว่าเบิ้งฮะรีวิวใหม่นี่เด้อมายืนขึ้นมา โอเคอ่ารีวิวจังไรคิ้วนี่เฮ็ดมาใหม่ ว่าเบิ้ง
คิวมาใหม่
คิ้วซี่ซี่แบบนี้
นี่เรียน
<laughs> นะ นะทุกคนกะเฮ็ดมาได้ซองมื้อนี้ไปเฮ็ดเมื่อวานประมาณตอนสี่โมงและไปตอนอันนั้นกันลูกสาวพรกับวลินนำแหละคือตอนต้นคลิปอะไรนะ
เบลใหญ่
เสียงดังแบดแซดดังบอย
แค่ดังบอย
เดเดดาเดเดดาเดเด
แบด
แบด
บอย
บอยนะ
แบดบอย
บอยแบ
ยังแบดแคทยังบอย
ลองเพลงอื่นได้ปะลอง
ได้
เล่นเพลงยังอีก
เพลงเปิดใจขี้เหล่าให้ฟังนะ Ford
เออเปิดใจขี้เหล้า
นะครับเปิดใจ
เปิดตา
ไอ้ขี้
ขี้ หลับ เปิดใจให้ดี
เหล่าเน่
หารับจุ
อ่ะลองไหมลองใหม่
แย่
เปิดใจให้ขี่เหล่าเน่เปิดใจให้ขี่เหล่าเน่แต่เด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 
ให้ขี้เหล่านี้เปิดใจให้ขี้ เรานี้ หารับจุเด
เนาะ
เหรียญเหรียญ
เหรียญเหรียญเนาะ เหรียญ นะทุกคนกับมันนี่กับมันลินกับหลานแหละเพราะว่าอากาศหนาวขายเครื่องสีขาวก็บอสบายเนี่ยน้อยหนึ่งเพราะว่าไปเมื่อวานไปเห็ดมามันมีผลบ่หรือว่าจังใดเจ๊ขาวก็บ่ฮู้หักบ่ได้มีผลดอกเพราะว่าเจ๊ขาวก็บ่สบายมาหลายมื้อเลยเนาะเบล เอาเอาไปเบิ่งหยังบ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้ายับออกมายับออกมาเออประมาณนี้เห็นน่ะแล้วหล่อนะไผเนี่ยจะได้ไปซื้อขนมนะทุกคน
อัน
กับมาลินกับลูกกับหลาน อันนี้คือหลานสาวลูกหลานชายอันนี้ก็ พ่อแม่เดียวกันนั่นแหละนะคือเห็นนั่นนั่นบ่เห็นบ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้า
มาเห็นงานเดียวได้ไป
บ่เห็นหน้าเพราะว่าบ่ได้ไปใส่กับมื้อนี้ก็มันแนะนำร้าน Ford กับร้านเบลว่า
พอ
เป็นหยัง แม่จะขายปิ้งไก่ดีบ่ แม่เพิ่นจะขายปิ้งไก่คือกันนี่แหละเพราะว่ามื้อนี้หนาวเมยไม่สบายดีก่อนไหม
บอดีปันใด
หลานสาวลูกหลานเจ้าเช้าก็เป็นครอบครัวใหญ่แหละพี่แม่ทั้งพี่จังเห็นอ่ะ อันนี้กับเมยี
สบายด
กับหลานอีกคนหนึ่งลูกแบบญาติแต่แหละญาติพี่น้องกันเนาะ จะมาปากโตเน่จังหน่อยสิเห็นเบลดูดูเพิ่นสิมาร้องเพลงเนาะ เพิ่นสิฝึกร้องเพลงนะ เบลจักปีแหละ
หก
หกปี Ford เด้สองปีจักปี Ford
ปี
เปิดใจให้ขี่เราเน่เปิดใจให้ขี่เราเน่
ที่ เขาเล่เปิดใจที่เขาเล่
ถ้ารักและแท้และรักแท้แน่นอนนะทุกคนกับประมาณนี้แหละกับมันแนะนำร้านเพราะว่า
ทารักดู มามาเบีย
สิร้านเปิดโตว่าสิแนะนำพ่อหักพ่อเพิ่นกะ
มาเรียนนะพ่อบอกแล้วหนูนั้น
หนาวแหละ เพราะว่าพ่อเจ๊ขาวก็ยังไม่เคยออกออกกล้องนะเจ๊ขาวเนาะนี่แต่เมยออก
โอ้ย
มาเข้ามากินเนี่ยนะกับไอโน่เนาะ
มาเมียวะกินตลาดก็กินไปหมด
กินตำกินปลาหมึกกับไอโน่กับไอหยังเนาะคลิปนี้ก็เฮาสิได้ลาก่อนเนาะ
อะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดี
บายสบายดีอ้าวสบายดีก่อนสบายดี Ford สบายดี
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 กดใจกด subscribe
จุบลาจุบลาจุบลาไป